พี่โน้ตทำอะไรให้ผมกินพี่
เราจะทำผัดหมี่กุ้งมังกร หิวเลย
เชี่ย
ไอ้เหี้ย ประมาณ 20,000 นะจานนี้
มันคืออะไร
อร่อยมาก สะใจมาก
ที่ของจริงว่ะ
เฮ้ยเต้นโคตรหอม
ดึง
โคตรสะใจเลยว้า โอ้ยเนื้อกุ้ง
เด้ง
โคตรใหญ่อะ
ใช่ป่ะกันเชียงมีทั้งหมด1 2 3 4 อันใช่ไหมในลูกหนึ่ง
อันนี้เดี๋ยวกินแบบว่าไม่ต้องจิ้มเนาะ
เออ
สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะผมแล้วก็วันนี้เรามาที่บ้านปูไข่ดอง
สวัสดีครับ ครับผม
นะวันนี้อยู่กับเชฟโน้ตนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับเพราะ
ร้านนี้เขาจะเด่นดังเรื่องซีฟู้ดจริงๆต้นกำเนิดของบ้านปูนี่คืออะไรนะพี่
เมียอยากแดกเมียอยากแดกพอดีว่า
ปูใช่ไหมปูดอง
ปูดองก่อนคนมันฟ้ามันขีดมาให้กูเป็น
จนร้านแบบใหญ่แบบนี้เลย
ใหญ่โตมาก
ร้านไม่ใหญ่นะความจริงอ่ะ
ใหญ่พี่
ใหญ่พี่
มึงโอ้มึงใหญ่ขนาดนี้นั่งเข้าไปในนี้กี่คนล่ะ
ใหญ่
ใหญ่ใหญ่
มีหลายห้องเลย
ก็จริงๆ
ห้องนี้ยังไม่ใช่อาบอบนวด
ข้างบนมีห้องคาราโอเกะ
คนไหนห้องอีก
ข้างบนมีคาราโอเกะด้วย
ไม่ใช่มีคาราโอเกะห้องเหมือนคาราโอเกะ
ครับ
อ๋อห้องเหมือนเหรอ
กูคิดอะไรไปเนี่ย
จริงๆเดี๋ยวเราจะมีมาทำตำนานที่ร้านนี้ด้วยแล้วเราไม่รู้ว่าเทปนี้จะลงก่อนหรือลงหลังเดี๋ยววันนี้พี่โน้ตทำอะไรให้ผมกินพี่
จ้ะ เราจะทำผัดหมี่กุ้งมังกร ไม่พอนะต้องมีด้วยนะล้อมรอบด้วยหอยจอยนะชอบกิน
พี่ทำแบบว่าจานยักษ์ให้ผมด้วยป่ะ
ได้จะยักษ์เด้
ขอจานยาวแบบ8
เขา
เมตรเลยไหมพี่ มีไหมร้านพี่มี
ได้เดี๋ยวกูผ้าปูบนโต๊ะนะโต๊ะกูยาว8 เมตรโต๊ะห้องน้ำกูยาว8 เมตรเลยมึงเอา ไปตองปูแล้วกุ้งวางเลยไหม
พี่ว่าวันนี้มันจะประมาณกี่กิโลกุ้ง3ตัวนี่3ตัว
กุ้งตัวเล็กป่ะพี่
เหมือนกุ้งฝอย
กุ้งฝอย
น่าจะมาแล้ว6 ขีด
เฮ้ยน่าจะไม่เท่าไหร่
6 ขีด หอยจ้อเยอะไงหอยจ้อเอากี่ลูก4 ลูกเอา
เอางี้ จานพี่ยาวแค่ไหนอะ
ล้อมมาเลย
ใส่ได้แค่ไหนพี่ล้อมมา
เฮ้ยเฮ้ยไอสัตว์มึงวางอีกแล้ว
มึงแดกให้หมดหรอกไอ้สัส มึงแดกให้หมดไอ้เหี้ย
ใส่มาพี่ใส่มาพี่
อีกที อีกที
อันนี้แต่ว่าเขาจะมีบะหมี่ด้วยนะเว้ยเนี่ย
เฮ้ยพี่อย่าไปกลัวเฮ้ยพี่อย่าไปหวั่นดิ unlimited ได้เท่าไหร่อะล้อมเท่านั้น
มึงพูดเองนะ
แค่กูฟังกูก็เหนื่อยเลยนะ
เมื่อกี้ผมชิมแล้วอร่อยมาก
ที่นี่อร่อยทุกอย่างผมมาหลายรอบแล้วไปดูเชฟโน้ตเข้าครัวดีกว่า
ไป
ว่าแบบว่า
ลุย
อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดของเมนูเราในวันนี้
มึงแดกหมดไหม
คือทีแรกกุ้งผัดหมี่
กุ้งผัดหมี่
เออ
คือบอกกุ้งตัวเล็กไงตัวเล็ก
มัน ไม่คิดว่าใหญ่ขนาดนี้
กุ้ง 5 โล 5 มี3
5 โล 5
โล
อันนี้คือน้ำหนักที
3 โล 3หักจานแล้ว
่ สุกแล้วนะอันนี้เราตัดจานออกแล้ว3 โล ก็8 รวมไปนิดหน่อย
แล้วเดี๋ยวมี หอยจ้ออีกแล้วก็มีผัก
หอยจอมีผักนิดหน่อย
เฮ้ยเอาหอยจ้อด้วยเดี๋ยววะลืมวะ หอยจ้อเนี่ยจากประสบการณ์หน้ามาแล้ว30 ลูก
ก็น่าจะประมาณเกือบ10 โล โอ้ย
เอาดิ
easy
เย็นเค มึงดูนะ
หอยจ้อก็น่าจะลูกแค่นี้ป่ะ30พอพี่30 ลูก
ไอ้สัตว์เดี๋ยวมึงพอเถอะ
ไอ้เหี้ยหอยจ้อ30 ลูกนี่3 เกือบ 3 โลนะ
ฮะ
โอ้จริงเหรอ
2 โลลูกขนาดนี้
เฮ้ยแต่อร่อยเมื่อกี้ผมกินแล้วอร่อย
กูรู้อร่อยแต่มันเยอะ
เอ้ยอร่อยกินได้เสมอ
30 ลูกเกือบ3 กิโลหมดนี่รวมกันประมาณว่าประมาณ13 โลเลยนะเว้ย หมดเนี่ย13 โล
ก็
ไม่ไงกุ้งอ่ะมันหนักหัวไง
หนักหัว
กินเยอะเดียวกุ้งว่าจะเหลือมา 3 โลไง
หนัก อันนี้ แกะออกมาเหลือ2 ขีดเนี่ย ข้างในแบบแค่เนี้ย
อะไรเล็ก
เว้ยสุดให้ดูเลยห่วงเหลือเกินไอ้ดัด
เฮ้ย ห งิดว่ะแล่แล้วแล่แล้ว
มึงหยิบเลย
ฟันกุ้งหรือฟันใครวะ
เฮ้ยพูดแล้วมึงเยอะเอาแล้วว่ะท่านผู้ชม
เฮ้ยดู เอาล้วนๆดูไหมว่าล้วนๆเท่าไหร่เนื้อเฉพาะเนื้อ เพราะว่าอ๋อมันต้องเอาเนื้อข้างในออกไปมันข้างในมันเป็นมันมา
โอ้ย
เนื้อมันอยู่ข้างในอ่ะ
ผมไม่เล็กนะครับ
อ๋อมีเนื้อข้างใน
เนื้อข้างในต้องแงะมันออกมาอีกนี่ก็เนื้อกุ้งอย่างเดียวก็ประมาณ
โอ้
ก็3 โลกว่านิดหน่อย
อ๋อใช่ใช่
ยเห็นแล้วหิวอ่ะจิ้มจิ้มกินเลยได้ไหมพี่ เฮ้ย
มึงรอกูทอดก่อนดิให้กูมึงจะไม่ให้กูแบบแสดงฝีมือกันกับข้าวบ้างเลยไงไอ้สัตว์
หิวไง
อย่าบดบังเข้าใจว่าอย่าบดบังความรู้สึกอยากเป็นเชฟแบบกู
โอเคครับ
ให้เขาเฉิดฉาย
ให้เขาได้เฉิดฉายหน่อย
ขอบคุณมากครับ
ให้เขาเฉิดฉายหน่อย
30 ลูกอีมานี่ก่อน ไอ้แม่งมาเอาให้กูดิมาเอามึง3 ลูก
นี่คือดูถูกผมมาก ดูถูกผมอย่างแรง
มึงใจเย็นๆนะ
มึงไอ้ดูนะนี่ปูต้องมีสี่กันเชียง
เห็นแล้วหงุดหงิด นี้ต้อง60แล้วพี่ถ้าอย่างเงี้ย
ไอ้แนทไอ้สัส ทำไมหอยจ้อ
มึงคิดดูดิกันเชียงต้องมีมันสี่อัน
ประมาณ4 อัน
ในลูกหนึ่งอ่ะ
ของพี่โน้ตนี่คือใช้กันเชียงคือเป็นกันเชียงปูแบบ
อ๋อนี่ทำมาจากแป้ง
ครับ
แล้วก็ไปย้อมสีเอาแล้วก็ใส่กันเชียง
ที่อื่นนะกันเชียงปูแต่ที่นี่แป้งกินปู
นี่แป้ง ถูกต้องเอ้ยมึงเข้าใจมึงไม่เคยกูวัดอ่ะ
น่ากินมากเนื้อโคตรแบบ
นี่ไงมึงเห็นไหม
เชี่ยโอ้ยดูมัน
เนี่ยมันกุ้งเนี่ย ยังไงเราต้องเอาออกมาเพราะว่าถ้าไม่เอามันกุ้งออกมา
อย่างกระแทะเนื้อมะพร้าวกินเลยตอนเนี้ย
มันจะไม่ได้เป็นบะหมี่ที่แบบที่เขาไปกินแบบแชงกรีล่าใช่ไหมแต่นี่เป็นมันแล้วก็มาใส่ไว้นี้ก่อนเวลาเราผัดอ่ะ มันจะได้ไปผัดเป็นแบบหมี่มันกุ้งไง
เมนูนี้คือพี่โน้ตมีขายที่ร้านด้วยใช่ไหมร้านไข่ดอง
เนี่ย มี อยู่แล้ว
มีอยู่แล้วเนาะเมนูนี้ปกติก็จะใช้กุ้งตัวหนึ่ง
มีอยู่แล้ว ปกติมาตัวเดียว
กุ้งตัวเดียวแล้วก็มี
ก็แดกได้ประมาณ15 คนแล้ว ไอ้เส้นประมาณเส้นประมาณโลหนึ่งก็คือห่อหนึ่งนี่มันใส่ 3 โลไง
อ๋อ อันนี้คือ แบบว่าเส้นดิบ3 ห่อนะ
ใช่ กุ้ง สับมาแล้วเห็นไหมเดี๋ยวเป็นแบบนี้ ลงไปครับ เนี่ยเราใส่ไข่ขาวเพราะอะไรรู้ป่ะ เวลามันทอดกุ้งเราอยากให้ข้างในมัน texture มันค่อนข้างจะเขาเรียกว่าเราใส่ไข่ขาวลงไปเนี่ยมันจะทำให้เนื้อกุ้งมันไม่โดนไอ้ความร้อนแบบทันทีเวลาทอดออกมาไม่งั้นเราตกปลากุ้งจะเป็นสีทองสวยๆใช่ป่ะข้างในก็แห้งหมดถ้าใส่อย่างนี้ปุ๊บเนี่ยลงไปปุ๊บเดียวมันก็เหลืองเลย
อ๋อ อันนี้เคล็ดลับแล้วนะมีบอกเคล็ดลับด้วยนะ
เดี๋ยวรับเยอะหน่อยพอแล้วลงไปเลย แป๊บเดียว โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย แม่งของจริงว่ะ ไม่มีวันไหนเลยอ่ะที่ทำแล้วแม่งมันเป็นอย่างนี้อยู่ เรียกแสงเลยเรียกแสง เดี๋ยวแสงสีไม่ได้เห็นป่ะเนี่ยเจ๊เห็นไหมมันจะออกเหลืองทองเงี้ยนะ รถไฟแป๊บเดียวสวยเลย คือที่เราต้องมาทอดกุ้งก่อนเนี่ยคือเราอยากให้เนื้อกุ้งมันเด้ง ที่ไม่วางอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะหนัก
อ๋อหนัก
เอาถือดูดิมึงคิดว่าไม่หนักเหรอ
3โล 3โล3โล
เออ นี่ห่า หนักที่หายเข้าไว้ก่อน
อันนี้คือเราก็เอาไปทอด
ทอด แล้วเราอยากจะทอดให้มันให้สีมันสวย แล้วเราไปใส่จานคืออาหารมันไม่ใช่แค่อร่อยอย่างเดียวไงหน้าตามันต้อง
ต้องสวยด้วย
ใช่
อาหารตา
เอ้ยกล้องถ่ายรูปมึงไง IG มึงก็หนัก
อ๋ออ๋อเขาแบบว่าลงโซเชียลอะไรอย่างงี้ด้วย
ไม่มันต้องอย่างนั้นอยู่แล้วโถไม่งั้นคนจะกินกุ้งมังกรทำไมมันไม่ใช่ความอร่อยอย่างเดียวนะเว้ยการกินกุ้งมังกร มันคือการบอกว่ามึงรวยไง เรียกรวย
รวย
รวยกับรวยใกล้มัน
<laughs> รวยกับรวยไกลอ่ะ
เห็นไหมแดงเลยเห็นไหม นี่เราทำอาหารจีนใช่ไหมเราทำกับข้าวอ่ะกระทะพวกนี้เราต้องทำให้มันร้อนก่อนพอมันร้อนใช่ไหมเราก็เทน้ำมัน กระทะใหม่เทน้ำมันใหม่ลงไปครับ อย่างนี้โอเคผัดได้เริ่มต้นจากการใส่มันกุ้งลงไปก่อน มันกุ้งนี่มันจะให้แบบรสชาติ มึงดูก่อน ดูก่อน นี่คืออ่ะเอามาจานนี้เหลือ นี่ เร็วไม่ก็ยังเหลืออีก นี่ อ่ะเฮียชิม มีกลิ่นแน่นอนรับรองว่ามีกลิ่นกระทะแน่นอนแล้วก็รสชาติอ่ะ
ตัดกำลังอยู่เลย
มันไม่ใช่หมี่ซั่วแบบ ที่มึงเคยกินบอกเลยต้องไว้ใจซีอิ๊วฮ่องกงผม เหนียวนุ่มมาก
โจ้
เขาเอาไปกินวันเกิดเพื่ออายุที่ยืนยาวพ่อรู้หรือเปล่าคนจีนอ่ะ
เอาหรอ
เออ อ่ะเป็นไง
หิวแล้ว
หิวเลย
เชี่ย
ไอ้เหี้ย
กูบอกเลยเหลือหอยจ้อมึงอีก3 โล
หอยจ้ออีกเหรอ
ใช่นี่กู
แคนเซิลทันไหม
ไม่ได้แล้ว
อันนี้ใหญ่มาก
อุ้ย
คือกูบอกแล้วว่าไอ้นี่อย่าเอาหอยจ้ออีก3 โล
ไม่ทีแรกอันนี้คือยังไม่มีหอยจ้อใช่ไหมเนี่ยไอ้ข้างบนนี่คือกุ้ง
ใช่
กุ้ง3 ตัว
ไม่ทีแรกผมคิดไว้ก็คือเอาภาพหอยจ้อใส่มาแล้วไง
อันนี้ เนี่ยหอยจ้อใส่ไปก่อน3 ลูก
อันนี้ของกู3 ลูกของมึง30 ใช่ไหมเนี่ย
ของมึง 27 โล
ของมึง27เอาเราแบ่งกันแล้ว
อุ้ยมันใหญ่กว่าที่ตอนแรกเราดูอ่ะพี่ตอนยังทำไม่เสร็จอ่ะ
เอา เส้น3 โล5
กุ้ง
เจอกัน
โล
เดี๋ยวไอ้แนท
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ
ที่พักตรงนี้ใช่ไหม
11 โล11 โลทั้งหมดออกมา11 โล
จุกแล้ว
นะ
พูดไม่ออกแล้วจุก
เมื่อกี้มึงแบบโอ้โหเฉาโฉมากเลย
คิดว่าจานนี้ประมาณเท่าไหร่ครับพี่ขาย
คือเราปกติเราขายกุ้งโลหนึ่งประมาณ 2,500 กุ้งตายนะ
ครับ
ถ้ากุ้งเป็นประมาณสัก 4,000 กว่าบาทกุ้งตายมา
ครับ
2,500 นี่มัน 5.5 โล
แล้ว
ก็ไปหมื่นละ
ปกติอะถ้าเป็นจานเดียวเนี่ยมันพี่ขายเท่าไหร่
เป็นหมื่นอะ ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทเองโลหนึ่ง 2,500 เอง
2,000 กว่าบาท
กินได้10 คนนี่มันกินได้20 คนแล้วตอนเนี้ย
นี่ก็เป็นหมื่น
ประมาณ20,000นะจานนี้
มันคืออะไรกิน
ประมาณ20,000
แล้วมึงอ๋อใช่เพราะมึงมีหอยจ้อมึงไงลูกละ 75 80ของมึง
แดกร้านแดก
ลูกละ75 บาท
80 บาทของมึงอะ
80 บาทด้วย
แล้วมึงก็โดนเข้าไปเท่าไหร่30 ลูกก็ 2,000 แล้ว
แดกร้านแดกผานมาก
ก็20,000 กว่าอย่างเงี้ย
ก็โอเค
20,000 บวกบวก
ก็
แดกไปให้รู้จักอย่าไปคิดเยอะ
มันอร่อย
มา
เย้เค ไอ้เสิร์ช
ดิ
มึงหยุดก่อนหยุดก่อน
โอ้โห
ฟังก่อน
โคตรสะใจเลยว้า
เดี๋ยว
ฮะ
เอาเรื่องกู3 ลูก
เฮ้ยของผมพี่แย่งไปทำไม
พี่จานหนึ่งไอ้พี่จานหนึ่งไอ้นั่นจานหนึ่งเออเนี่ยพี่คนละจาน
อันนี้ผมก็ไม่ได้สั่งนะเนี่ยอันเนี้ย
ก็มันสั่งไง
ก็ผมสั่งเผื่อเฮียไงเรากินด้วยกันไง
อ๋อ
สาธิตกันกินหน่อยจอโอ้โหเฮ้ยโอ้โหแกะยากว่ะโอ้โห เห็นไหม
นี่
ปู1 2 3 4 5 กันเชียงนิดหน่อย
ห้ากันเชียง
ลูกละขีด
ลูกละขีด3 โล
มือก็3 โลแล้วหอยจ้อมึงอะ
อ้าวพี่อยู่กับใคร
นี่
เออนั่นสตอกนอฟ
บอกว่าอย่ากินเยอะนะเดี๋ยวมันไม่อิ่มพี่
มา
เริ่มเลย
ลองเส้นก่อนเลย
ผมเนี่ยอะไรเฮีย
นี่ดูเส้น
ผักชี เฮียผักชียังอร่อยอะแบบ
โอ้ยเส้น โอ้ยเฮีย
เฮ
โอ้ย
้
มาผมเดี๋ยวลองเส้นก่อนเลยครับ
ไอ้เส้นไปกินผมลองในครัวแล้วไอ้เหี้ยแม่งอร่อยมาก
ฟังไม่รู้เรื่องเลยไอ้สัส ของจริงว่ะ
เฮ้ยเส้นโคตรหอม
ดึงผมต้องมีลีลาการคั่วเล็กน้อยไง
แต่ปกติจะไม่ชอบกินบะหมี่ซั่วแบบนี้เพราะว่าเหมือนหลายๆที่เวลาไปกินอ่ะมันจะ
เส้น
จืด
สีมันจะซีดเลยนะมันจะขาวๆแล้วมันจะจืดแต่ว่าอันนี้ที่ชิมในครัวพี่อ่ะรสชาติแม่งได้มาก
มันคือ คือชอบในความผัดมาแห้งๆแล้วหอมมาก
เส้นมันหนึบหนึบนุ่มอ่ะ
คือว่ามันดีเพราะเส้นมันไม่ได้ดีเพราะคนทำนะ
ขอบคุณมาก
จริง
ไอ้สัส
ใช่ไหม
ใช่ไหม
มีเปอร์เซ็นต์
very good แต่เราไม่แน่กุ้งนะกุ้ง
อุ้ย นี่เนื้อ ตามที่พี่บอกเลย ที่พี่เอาไก่หมักด้วยใช่ไหม
ใช่ข้างในฉ่ำ
แล้วข้างในมันจะฉ่ำใช่
ใช่ฉ่ำ
ข้างในนุ่มมาก
อืม
โอ้ยเนื้อกุ้ง
เด้ง
โคตรใหญ่อะ
ใช่ เพราะฉะนั้นมันออกสีมันจะสวยเราไปกิน
นี่
มันจะแห้งก่อนใช่ไหมพี่
มันจะแห้งไง มันก็ไม่มีรสชาตินะ
อันนี้ มันไม่แห้งเลย
ตอนนี้ไม่แห้ง
คือกินกับเส้นหมี่อาจจะพอดีเลย
ถ้าคนเขาแบบว่าดูแบบชอบรายการทำอาหารที่แบบมีสาระแนะนำช่องเชฟโนตนะ
คุณมีสาระตรงไหนบ้าง
เฮ้ย
รายการกูไม่มีแต่คำว่าไอ้เหี้ย
มันมีนะ คนมันเข้าถึงง่ายพี่
อ๋อมันดูเหี้ยจริงใช่ไหมมาดูเลย
มันดู มันใช้คำพูดแบบจริงใจสอนง่าย
ของจริงว่ะ ตอนแรกกูนึกว่ามึงกินกันเล่นๆนะ
แล้วมันกินไหวด้วยนะ
พวกมึงกินไหวเลยนะ
มันกินไหว
มาวัยรุ่น โอ้ย จุกจุก
จุกๆเลยนะ เอาก็น่าจุกๆอยู่อ่ะ จะเข้าไปเต็มดอกอ่ะ
พี่ผัดเส้นดีมากเลย
อันนี้ทำยากมากเลยนะพวกหมี่ซั่วกับไอ้พวกข้าวผัดทำยากมาก
ข้าวผัดนี้ยากเลย
ใช่ใช่ใช่
ข้าวผัดยากมาก ตั้งแต่ทำกับข้าวมาเนี่ยข้าวผัดยากสุด
แต่ข้าวผัดร้านพี่แม่งอร่อยยิบหายเลย
แต่ทำข้าวผัดยากสุดใช่ไหมแต่คราวนี้ไอ้พวก
อร่อยมาก
เส้นอะไรพวกเนี้ยเวลาเราผัดมันต้องมีกลิ่นกระทะจังหวะที่มาที่สุดคือตอนเราลวกเส้นเนี่ยมันจะต้องลวกให้มันกึ่งแบบ al dente หน่อยแล้วเรามาผัดต่อแล้วเกิดว่าเส้นมันสุกไป 100% เลยแล้วมันมาผัดแล้วมันนิ่มแล้วมันไม่เหนียวอ่ะ แล้วมันไม่ได้ดูดคือเส้นมันมีรสชาติมันจะเคลือบอยู่ข้างนอกไม่ได้ตอนผัดถ้าเกิดว่าเส้นมันแห้งหน่อยเราใส่น้ำมันไปเพิ่มใช่ไหมใส่ซีอิ๊วมันโดนความร้อนมันก็จะกลับเข้ามาที่เส้นมันจะอยู่ในเนื้อไง
อืม บอกแล้วช่องเขามีสาระเฮีย
จ้าจ้ากินทั้งลูกเลยคุณเข้าใจคุณเข้าใจดี
อืม อร่อย
เฮ้ยโอ้พี่โชว์เนื้อปูเลยเว้ย ยอดว่ะ
อร่อยมาก
หนึ่งลูกมีกรรเชียงปูประมาณ4-5 ชิ้น
ได้
กรอบนอกนุ่มในจัด
เดี๋ยวสาธิตดูนะจ๊ะแน่กรรเชียงมีทั้งหมด1 2 3 4 อันใช่ไหมในลูกหนึ่ง พี่เฮียงลองกินแบบเพียวๆดิ
อันนี้เดี๋ยวกินแบบว่าไม่ต้องจิ้มเนาะ มันไม่แห้งอ่ะพี่
ปัญหาคือถ้าเกิดปูมันฟีดมาเรากินเนี่ยมันจะเหมือนเส้นใหญ่แต่มันไม่มีรสชาติอันนี้มันกินมันมีรสหวานติดอยู่ในเนื้อปูเหมือนมันกินกรรเชียงปูที่เขาแกะกันนะ โดยปกติเราจะไม่ค่อยรับ walk in เข้ามาเย็นวันจันทร์ทุกเย็นทุกเย็นเนี่ยโดยส่วนมากจะจองมาก่อนถ้าไม่จองมาโดยส่วนมากถ้าเกิดร้านเต็มเราจะไม่รับเลยไม่ใช่ว่าผมงี่เง่าเย่อหยิ่งนะครับ
มันรอนาน
ประเด็นคือผมอยากให้ว่าก็คือว่าคนมันเยอะเกินไปอ่ะแล้วเขาบริการไม่ดีทำกับข้าวช้าอาหารผิดอย่างเงี้ยแม่งเข้ามาเงินก็เสียมันไม่โมโหไปหมดหรอ
แนะนำว่าให้จองเข้ามาก่อน
แนะนำให้จองมาก่อน
จองเข้ามาก่อนเปิดทุกวัน
เปิดทุกวันตอน stop 11 โมงถึง 3 ทุ่มครึ่งมาแล้ววะ
เว้ยมันไวจังพี่
เอาร้านอาหารนะครับ
ว้าว
หนึ่ง เอาช่างกล้องหนึ่งช่างกล้อง
พรีเมียมจัดจัด
ลงไปหนึ่ง
โคตรดูดี
เนาะหมด
เฮ้ยเอาอันนี้ให้หมดก่อนเดี๋ยวออก
จิ้มดีวะ รสชาติ complete
ไอติมมีความคล้ายเหมือนนมปั่นนมไอ้น้ำมะพร้าวใส่กะทิปั่นแล้วแบบมันเป็นก้อน
แต่คือปัญหามันทำมาจากน้ำมะพร้าวกับเนื้อมะพร้าวเราก็ใส่ครีมลงไปมันถึงให้ความรู้สึก feel มันเหมือนน้ำแข็งใสเป็นเกล็ดมากกว่า
โอ้ย
ย้ายที่
ย้ายที่เพราะว่าโดนไล่ที่ไอ้เหี้ยคนยังกันนอน
โคตรน่ากิน
มือตำนานนะ
ในตำนานเลยนะ
ธรรมดาก่อนอุ้ยจิ้มไปคือนุ่มมาก โคตรนุ่ม
ข้างนอกกรอบ ข้างในนุ่ม
นุ่มนุ่ม อร่อยมาก
อร่อยเนาะ
ดูปกติเราทำเมนูนี้ไว้กินกับพวกปูผัดผงกะหรี่ปูผัดซอสพริกปูผัดขนมเพราะว่าปัญหาบางคนเขาไม่กินแป้งไม่กินข้าวคนต่างชาติด้วยเนาะบางทีผู้ใหญ่ก็ไม่กินข้าวเนาะไอ้พวกเนี้ยเขากินคนละชิ้นหนึ่งแล้วก็จิ้มกับซอสให้พออิ่มท้องเงี้ย
ไม่ผมกินเค็มไม่กินหวาน
ไม่โอ้โหมึงเนี่ยมึงหวานอะไรมึงไม่หวานหรอวะแนท
อันนี้ ไอ้ชอบกินของหวานพี่
หรอ
มันชอบกินของหวาน
เออนี่ถูกใจนะชีวิตแบบอิ่มเอมเป็นปี
อร่อยมาก สะใจมาก
งั้นเดี๋ยวให้เชฟโน้ตฝากร้านอีกรอบหนึ่งพี่ ผมขายไปเยอะแล้วว่าแม่งดีมากๆ
ร้าน เราอยู่ที่ตรงข้าม ซอยตรงข้ามเป็นร้านบางนาซอยบางนาตราด 32 เข้ามานิดเดียวที่จอดรถก็มีประมาณสัก
มีเยอะเยอะอยู่
40 คันไม่เคยพอ เพราะคนแม่งเยอะมากอยากให้ทุกคนมาลองชิมแล้วก็ช่วยโทรมาจองนิดหน่อยเพราะว่าเราจะได้เตรียมพร้อมว่าคุณมาแล้วเราจะทำให้มันดีที่สุดดุจดังที่มึงอยากมาหากูเลย อย่างนี้โอเคเฮ้ยอีกนิดนึงช่วยฝาก
ผมว่า
Jaosamut Channel ให้ด้วยนะครับ
Jaosamut Channel
ใช่ใช่ใช่
เยอะเกี่ยวกับทำอาหารนะ
ครับ
ตกปลาทำอาหาร
แล้วนี้ก็ฝากช่อง
โอเค
natstonie ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันเทปหน้านะผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ